ข้าวเหนียวมะม่วงซอฟต์พาวเวอร์ที่สุดปังค่ะ ต้องบอกว่าตอนนี้กระแสข้าวเหนียวมะม่วงเนี่ยค่ะกระชากใจคนทั่วโลกเลยค่ะ จาก moment ที่น้องมิลลินะคะ เอาข้าวเหนียวมะม่วงขึ้นไปทานบนเวทีระดับโลกนะคะ ก็ทำให้ในประเทศไทยเนี่ยมีกระแสโด่งดังมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะข้าวเหนียวมะม่วงร้านดังๆนะคะ รวมถึงเจ้าเล็กๆด้วยนะคะ ก็มีไรเดอร์เนี่ยไปต่อแถวต่อคิวซื้อกันเรียกได้ว่าแถวยาวเหยียดเลยก็ว่าได้ค่ะ และแน่นอนค่ะไม่ตกกระแสแน่นอนสำหรับ Zenbiotech ของเรานะคะ เรามีสูตรข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ แต่ดีกว่านั้นเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ ข้าวเหนียวมะม่วงเนี่ยนะคะ พลังงานแคลอรี่ของเขาเนี่ยใหญ่โตมากนะคะ สามร้อยห้าสิบ กิโลแคลอรี่เลยก็ว่าได้ เรียกได้ว่ามากกว่าข้าวผัดกระเพราอีกนะคะ แต่เราทำได้ดีมากๆค่ะ นอกเหนือจากรสชาติที่อร่อยกินแล้วไม่รู้สึกผิดนะคะ เรามีการทำสูตรที่เรียกว่าเวย์โปรตีนข้าวเหนียวมะม่วงนั่นเองค่ะเป็นเวย์โปรตีนจากธรรมชาตินะคะ เป็นโปรตีนวีแกน คนที่ทานวีแกนก็สามารถทานได้ค่ะ และยังมีวิตามินแร่ธาตุที่ครบถ้วนอีกด้วย รวมไปจนถึงโปรตีนที่ช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อ ทานแล้วไม่รู้สึกผิดแน่นอนค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะ ไม่ได้มีแค่ปิ่นคนเดียวที่จะมายืนยันรสชาติความอร่อยนะคะ เดี๋ยวขอเบิกตัวน้องกิโลเข้ามาก่อนนะคะ เรียนเชิญน้องกิโลค่ะ เอ เค เอ คือกิโลนะคะ ชื่อจริงก็คือน้องแอนะคะ เป็นน้องในทีมพัฒนาและก็วิจัยของทาง Zenbiotech เองค่ะ
ใช่แล้ว เช็คนะคะ
จัดไปค่ะ อื้อหือ อันนี้นะคะก็คือวีแกนโปรตีนนะคะ ถามว่าทำไมต้อง shake เพราะว่าจะได้ให้เข้ากันเรียกว่านัวๆ เหมือนน้ำกะทิ อืม จัดไปค่ะ เดี๋ยวลองดู react จากน้องกิโลก่อน ยังไง
นะฮะจริง เฮ้ย
ยังไง
หอม นี่มันน้ำดอกไม้หรือเปล่าเนี่ย
ยังไง อื้อหือ ไหนขอลองชิมดูบ้าง อื
อร่อยหอมค่ะ
ม เหมือนข้าวเหนียวเคี่ยวงู ข้าวเหนียวมูน
อืมข้าวเหนียวมูน
รสชาติอร่อยทานง่าย บอกเลยค่ะว่า
กินไม่หยุดเลยค่ะเนี่ย
เราไม่พลาด อ้าว เดี๋ยว ใจเย็นๆ เหลือแค่เคี้ยวอย่างเดียว ก็จะเหมือนข้าวเหนียวมะม่วงมากๆแล้วค่ะ
ใช่เลยค่ะ
มีอะไรอยากบอกท่านผู้ชมไหมคะน้องแอ้
สูตรนี้นะคะมาพัฒนาสูตรที่โรงงานเราได้เลยนะคะ
ต้องบอกว่าเป็นรสชาติที่กำลังปังอยู่ในตอนนี้เลยนะคะ ใครจะเชื่อว่าเราสามารถที่จะผลิตสูตรที่ดีต่อร่างกาย ดีต่อสุขภาพ ช่วยเสริมสร้างโปรตีนได้ในรสชาติที่อร่อยขนาดนี้ ถ้าไม่เชื่อต้องมาพิสูจน์กันค่ะ และถ้าใครนะคะที่สนใจอยากพัฒนาสูตรนะคะ สามารถติดต่อ Zenbiotech มาได้ตามช่องทางข้างล่างนี้เลยนะคะ แล้วต่อไปถ้าเรามีสินค้าอะไรใหม่ๆอยากมาแนะนำคอยติดตามกันในคลิปหน้าได้เลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ